สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผม WoW Basket ก็จะมาสาธิตวิธีการทำงานของตะกร้าผ้าอัจฉริยะนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่ผ้าไปในตำแหน่งแยกผ้านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นผ้าขาวนะครับ แล้วตัวระบบก็จะทำงานโดยการใช้กล้องเว็บแคมนะครับ ในการถ่ายภาพนะครับออกมาเพื่อที่จะเอาภาพไปวิเคราะห์ว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นผ้าสีหรือผ้าขาวนะครับ เมื่อวิเคราะห์เสร็จแล้วก็จะทำการแยกไปในช่องของผ้าขาวนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถใส่ผ้าชิ้นต่อไปได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าสีนะครับ ก็จะแยกไปในฝั่งของผ้าสีนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าสีนะครับ ก็จะทำการแยกในฝั่งของผ้าสีนะครับ เมื่อแยกผ้าเสร็จแล้วนะครับ ตัวระบบก็จะส่งไลน์เข้ามาแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ว่าเรามีผ้าขาวกี่ชิ้น แล้วก็มีผ้าสีกี่ชิ้น อย่างในตัวอย่างเราก็จะได้ผ้าสี 2 ชิ้น แล้วก็ผ้าขาว 1 ชิ้นนะครับ กลุ่มผมก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ